พี่สายรุ้งทำเหรออุ้ยเสียงตะโกนให้ช่วย อุ้ย พี่สายรุ้งทำหนู สายรุ้งแม่จะช่วยน้องเอาน้องออกไปโอ้โอ้โอ้ลูกโอ้ โอ้สายรุ้งทำหนู ปะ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 แม่เอาไป ไว้โอ้ย ขอความช่วยเหลือ ร้องเสียงหลงเลย หนูขึ้นต้นไม้ไหวไหมลูก ฮะ หนูขึ้นต้นไม้ไหวไหมอ่ะ หนูเกาะไปสิ เกาะขึ้นไหวไหมลูกไป ไปไปไป เกาะดอกไม้ไป เร็วเร็วเร็ว สายรุ้งมันตามหนูไม่ทันหรอกเร็วเร็วเร็ว ไปลูกไป ขึ้นไปขึ้นไป โอ้โหรู้จักร้องเสียงหลงให้ช่วยด้วย สายรุ้งทำหนูเหรอ อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ หนูเกาะบนต้นไม้สิเกาะเกาะ เกาะเกาะเกาะแล้ว เกาะเกาะกิ่งไม้เกาะกิ่งไม้ ไหนไหนเกาะยังเกาะกิ่งไม้ไว้นะ เกาะกิ่งไม้นะ ไปยัง ถ้าหนูลงมานางสายรุ้งมันไม่ปล่อยเด้ อ่ะอ่ะเกาะกิ่งไม้ไปลูกเกาะกิ่งไม้ เอาเกาะกิ่งไม้ไป เกาะกิ่งไม้ ไอ้จอกไอ้จอกก็ไม่ไหว ทำไงดีล่ะลูกกิ่งไม้ก็ไม่ยอมเกาะ ไอ้พวกตัวการนี่มันกระดื้อซะด้วย เดี๋ยวคว่ำไว้ในฝาชีเนาะ ร้องให้แม่ช่วยเสียงหลงเลยลูก แมงกะบี้นี่น่ะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูอยู่ในนี้ก่อนนะ เดี๋ยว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  นี่เอานี่คุบเอานี่งวมไว้นี่หนูอยู่ในนี้ก่อนเด้อคืนนี้